สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมนี่คือเกม Resident Evil 4 part ที่เท่าไหร่แล้ววะ 22 นะครับผมเรามาเล่นกันต่อดีกว่านะครับ ลอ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  โอ้ย สำหรับ part นี้เนี่ยก็มีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนะครับมานะครับก็คืออิชิตันนะครับ
Wait.
เอ้ยไม่ใช่โอชิดินะเอ้ยชิบหายเอ้ยกดผิดมันต้องอย่างนี้ดิวะให้
Follow me. Wait.
เอสลี่อยู่นี่แล้วกูก็มาอยู่ตรงนี้จากนั้นก็ กด วันเดือนปี ตืดกดแม่งเลยโอเค we did it ทำไมมันผ่านประตูเยอะจังวะ สดชื่นจังเลยเยี่ยมเลย เดี๋ยวแป๊บนึงรินน้ำก่อน มันอยู่ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้ นะฮะโอ้เอสลี่ก็ยังสงสัยอยู่เลยว่ามันเอาเกราะมาจากไหนคงสงสัยก็โคตรเลยไม่รู้ทำไมอ่ะเดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรวะไม่รู้แต่เฮ้ยนี่มัน มีกระสุนให้ reload อยู่นี่เพิ่งเจอ no way เดี๋ยวค่อยเอา rifle yes เท่ มี rifle โหลดไหมย่านี่ไงมีอยู่ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ จะมีอะไรไหมฟันไหม กดฟันเลยดิ เย้ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ มีอะไรไหม เอี้ยไม่มีเหี้ยอะไรกู drop เลยเคย เอ้ย ลูกซองเหลือน้อยมากรู้สึก part ที่แล้วเอาไปสู้กับไอ้นั่นอะ เอาไปสู้กับพี่สไปเดอร์แมนนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเอ๊ะทำไม part ที่แล้วสไปเดอร์แมนเยอะจุงเบย นะครับ
Follow me.
เอสลี่ตามมา เอ้ยกระตุกโอ้ยรีชิต get on ไปแอสลี่ขับเลยมึงแน่ใจแล้วว่ามึงขับได้อะ no yes เอสลี่ เอสลี่เอาแล้วครับพี่น้องครับเอาแล้วครับ มันจะมีอะไรมาหรือเปล่า รู้สึกกังวลจุงเบย Resident Evil มันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้นะครับ ถ้าง่ายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ นะครับพี่น้องชาวไทย น่าไงกูว่าแล้ว โอ้โหมาบานเลยนะ ตามมาตามมากูไม่ห่วงอยู่แล้วมึงขึ้นมาเลยก็ได้ เย้มึงขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย น่าสมมติตาย มึงจะตายเร็วอะไรขนาดนั้น ทำไมมึงตายเร็วจังวะ ไม่เข้าใจ เอาเหี้ยโอ้ยเฟล นี่มึงเขาจ้างมาน้อยใช่ไหมเนี่ยมึงถึงตายเร็วเนี่ย อ้าวกระสุนไม่พอใช่ไหม แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเรา reload กระสุนได้ครับ Reloading yes let's going on reload yeah ไปขึ้นมาครับขึ้นแล้วเขาจ้างมาน้อยเกินมันก็ตายไปซะตายไปเถอะ อุ้ยอย่าทำกูอย่าทำกูเตะหัวแม่งนะฮะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เอาเฮ้ยมึงไม่ตายวะ รู้สึกกูเตะมึงมาแล้วนี่ แตก เฮ้ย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 แมวด้วยแมวด้วย yes แมวด้วยแมวด้วย โอเคผมว่าจะโอเคเยี่ยมครับผม yes เดี๋ยวกูเดือดน้ำอยู่กูเดือดน้ำอยู่เดี๋ยวเพิ่งมาเพิ่งมา อะไรวะนัดสองนัดก็ตายหาละ นี่มันกันจะได้ไปเปลี่ยนกระสุน กระสุนไม่พอครับ อยากได้กระสุนมากเลยไหมเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิมึง มาถึง cutscene ตอนที่ มึงงานนะเว้ย งานนะเว้ยโอเคเย่ เย่ ลดความมาแล้วครับ วู้ เย่ อะไรอีกวะ อ้าว holy shit ให้กูไปแก้นั่นอีกแล้วใช่ไหม no ไม่ชอบจุงไว What the heck no holy shit
I'm leaving it to you.
กูรู้แล้วเอสลี่ กูรู้ก่อนมึงอีก ไม่เอ้ย ตรงนี้มีอะไรตอบไหม ทางซ้ายสิเอ้ยทางซ้ายอ่ะโอเคขึ้นไป Let's go run มีอะไรแดกไหมมีอะไรให้ดรอปไหมไม่ใช่มีอะไรดอปมีอะไรแดกไหม ไหมพี่ เขาจ้างมาน้อยใช่ป่ะ ไม่เข้าใจ ตายใส่เบือกสองนัดตายโอเค เยี่ยมเอ้ยนี่ต้อง combine ครับถ้าไม่ combine มันอยู่ไม่ได้ สวัสดี สวัสดีกูเจอเรื่องร้ายมาเยอะเยอะกว่ามึงอีก นี่มึงตายง่ายจังวะ ดีนะมึงอย่ามีเอาพี่สไปเดอร์แมนมาด้วยเออใจเย็น มึงจะเล่นกูไหมมึงจะเล่นกูไหมสองนัดตายสัตว์เนี่ย ตายใส่เบือก เย่ เฮ้ยเอ้ยโอเค ตุ๊ด yes เค Oh no ESC เรียกแล้วครับ yeah มึงจะเฮลทำไมวะมันก็มีชุดเกราะดีกว่า จะเฮลทำไมวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเอ๊ะเอ๊ะ ESC เป็นอะไรชอบเรียกกูจังวะ ยอน มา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  มาดิมาดิ มาดิไม่ตายเหรอลูกซองก็มาสุดๆเลยนะยังไม่ตายเหรอ ไหนก็นั่นแล้วเปลี่ยนสุดเลยว่ะตายไส้เบือก มีอะไรตอบไหมมีเถอะมีไม่มีโอ้ย จำดาวจำดาวโอเค สวัสดี อ้าวเฮ้ย มึงจบง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอวะ เมื่อกี้ซอมบี้ก็อยู่หน้ามึงแท้ๆอ้าวขึ้น loading เลย ไม่มีผีนะ ไม่มีนะ โอเคดีมาก เอ้ยเหนื่อยใจจริง ก็เห็นอยู่แท้ๆว่ามีผีอยู่แต่ว่า เอ้ยก็ได้ แม่งก็เอียนเลยพันได้ปะวะ แป้งแป้งแป้ง ไปนี่กูพร้อมแล้ว มาเลย มาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ทำอะไรครับทำอะไรฮะ นี่โดนเอสลี่เหยียบแม่งเลย มันคงจะไม่มีอะไรเลยมั้งเมื่อกี้ก็ จัดการไปแล้ว2ตัว นั่นไงนั่นไงมาจากไหนวะมึง ไหนวะตายสิ1 2อ้าว1 2 1 2 yeah อ้าวเฮ้ยมาไงวะ2ตีนะพี่มันเยอะไปละไอสัตว์บางทีก็เยอะไปนะมึง ไอสัตว์เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วปรสิตปรสิต ออกไปกูคัดค้านปรสิต สุดจะหมดแล้วโอ้ยหาย เอ้ยหาน เดี๋ยวแดกอะไรชุบชีวิตดีวะ แดกอันนี้ดีวะเย้ เย้เช อะไรวะ เฮ้ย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 รถอีกแล้วเหรอ แมวนะเว้ยแมวนะเว้ย ตายแล้วมั้ง เย้ เย้ผ่านแล้วครับ เอสลีมันก็ขับรถได้มันเป็นเหมือนกันนี่ว่าอย่าให้กูขับเลย อะไรวะเนี่ย ห้องแช่เย็นอีกแล้วอย่าบอกนะเจอสไปเดอร์แมนอีกแล้ว ไม่เอานะเว้ยสไปเดอร์แมนอะไรเนี่ย เฮ้ยกูยอมมันนะ ไปเจอพ่อค้าเปล่าวะ เจอพ่อค้า open ดิอุ้ยมันทองนี่ว่าไม่ต้องไปเที่ยวขุดแล้วทุยไม่ใช่นะครับ ห่านเลย บักหากินหวงเลย เย่เพชรเพชรเพชร This is a เพชร อย่าเอลลี่มันอยู่นิ่งๆดิ มีอะไรวะมีทองอ๋อไม่ใช่ทองมันระเบิดชาวร็อกเย่ กระสุนไม่มีสำรองเลยเว้ยเหี้ยนะ ชิบหายแล้วกูว่ากู ขายลำกล้องสไนด์ทิ้งดีกว่า แล้วก็จัดการเรื่องกระสุนซะ กระสุนมันไม่มีสำรองแล้วอ่ะ อย่างมากก็มีแค่สำรองแค่ TMP กับ TMP 86 นัดเองอ่ะโถเอ้ยกูจะทำยังไงวะเนี่ย ห่านเลยกู แม่งเฮ้ย
Welcome.
Welcome กุลสเล็ก
Got a selection of
กูด
things. What are you selling?
เฮ้ยพูดที่อะไรไม่รู้ เอ้ย ไอเนี่ยขายได้ ไอพวกเพชรเนี่ยอะไรขายได้แล้วกูต้องการ
What are you buying?
โอ้ย กูต้องการกระสุนปืนมาก reload speed ไม่ต้องก็ได้ฮะ เอาเป็นว่าเราไม่มีอะไรต้องขายพ่อค้านะมาเอ็กซี่ตามมา
Come back anytime. Follow me.
ตามมา ไป Let's going on โอ้ย อร่อยจริงๆเลยอ่ะ cutscene ใช่ป่ะ เราเจอ
I can feel them
มันชื่ออะไรวะ แต่ที่รู้ แม่งเป็นบอส
growing ever so strongly inside you.
ใหญ่สุดเลยอ่ะผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ
Sadler!
ซัตเลอร์ ใช่เขาซัตเลอร์ เขามีพลังจิตนะฮะ สามารถ ควบคุม จิตใจได้นะฮะ
Perhaps you can resist,
หรือไม่ก็สามารถ
but
แบบยังไงวะ
you cannot.
รู้สึกในตัวเลออนจะมีปรสิตอยู่นะครับ แล้ว ก็สามารถควบคุมปรสิตได้ แล้วก็ สามารถ
Come to me,
คุมจิตของแอชลีย์ให้เป็นลูกน้องได้นะเหมือนกับเป็นทาสบริวารอะไรเงี้ย
Ashley.
สะกดจิตนะครับ นะฮะ โดนจิตโดนสะกดแล้วครับ แล้วก็แอชลีย์ก็ตาแดงนะครับ ทำไมในจอสีชมพูวะ มันบอกว่าตาแดงแต่ในจอมันสีชมพู No แอชลีย์อย่าไป No แอชลีย์ ลีออนให้ระเบิดนะครับ ทุยไม่ใช่นะ ถ้าลีออนทำงานจริงก็สบายลีออนแล้วฮะ สบายลีออนแล้วสิ นะฮะ มันเป็นนั่น มันเป็นเครื่องติดตาม นะครับ โอเค ไปกันเถอะ ไปแล้วนะครับ จบ chapter อีก chapter แล้วนะครับ สำหรับ part นี้ผมก็จบแค่นี้นะครับ ทุย ไม่ใช่นะครับ ไปเราไปต่อแต่ขอ save ไปก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ โอเค ไป let's go ไปครับพี่น้อง yeah ให้ข้างหลังมีอะไรวะเห็นแวบๆกระสุน กระสุน ไม้นี่มันทองนี่ว่า yeah ทำไมให้ทองมาเยอะจังวะ กูต้องการกระสุนมากตอนนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ กระสุนจ๋าอยู่ไหน อะไรไว้นั่นน่ะอย่าบอกว่าทอง อ๋อไม่ใช่ทองครับ มันเป็นนั่นเอง เป็นไฟล์นะฮะ ขอดูหน่อยสิ มันคืออะไร Open ว่ามันเดี๋ยวช่างแม่งอ่านดีกว่า ไม่ต้องอ่านครับ ข้างหลังดีกว่า มีอะไรไหมทางนี้ เปิดไปสิ เจออะไร Cutscene หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น cutscene ไหมนะ เย้มา cutscene นะครับ
What's the news on our friend Leon?
He's not making it easy.
ชิบหาย แล้วกระสุนกูยิ่งไม่มีอยู่ต้องมาปะทะคำนี้อี
The sample?
กวะ
Saddler's got it. It seems he sniffed out our little game.
ชื่ออะไรวะตอนนี้
Perfect.
จำไม่ได้
Just so we understand each other clearly,
แต่ ห้องนี้มัน
I don't trust you,
คุ้นๆนะเหมือนกูเคยมาแล้ว
nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you.
รู้สึก part ที่แล้วผมมาแล้วนี่ห้องนี้
Is that so? You know, I met Wesker long before you.
ใช่ไหมวะ ไปดีกว่า skip ไปเลย นี่เจออะไรกว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อ๋ออย่าบอกนะว่า เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นไงอ่ะ ไอ้ตรงนี้อะไรวะกระสุน เยี่ยม reload ครับ ไม่รอช้าทันใดควักลูกซองออกมาแล้วก็ reloading โอ้ยแบ็คเทลเหลืออยู่8 นัดเองอะโถเอ้ยบัดโถ เสียงอะไรวะ เสียงอยู่แถวนี้ด้วยวะ ขวาปะวะ ก็ไม่รู้สินะ ให้เปิดแมปตัวนี้ ห้องข้างล่างก็ไปได้แต่ว่า ไปทางอ๋อเดี๋ยวนะ เอากูเลยมาแล้ว ทางนี้นี่เอง เฮ้ยอะไรวะ นั่น ยิงเพชรนี่ว่า อ้าว ว่าทำอะไรอยู่ข้างล่างครับเพ่ ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา อย่าเราชัดไปขึ้นมา เย่เตะได้ไหมเย่นี่ เย่ เย่เท โอ้กระสุนเอ้ยกระสุนเหลือ4 นัดแล้วปะโถ ต้องใช้กระสุนอย่างประหยัดแล้วครับ ทำไมประหยัดมันก็อยู่ไม่ได้ครับผม เจอใช่ไหม เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 อย่าทำมาพี่อย่าทำผมอย่างนั้น กระสุนจะหมดเล็กหนาวเนี่ย เฮ้ยเฮียแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมมีแค่ตัวกับหัวใจครับพี่จะมาแล้วมาวะ ไอ้ TMP ก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ก็ใช้ไปก่อนดีกว่า เราแค่ยิงกดๆมันก็พอนะครับเตะครับเตะเอาเตะไม่ได้ มันทำอะไรพี่ เฮ้ยปรสิตวะ โอ้ย no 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 ผมไม่ต้องการปรสิต ตัวข้างหลังมันเงียบไปเลย เย้เท่ ตายแล้ว เฮ้ยข้างบนนี่ข้างบนข้างบน ข้างบนมันมีหน้าไม้นี่ ข้างบนมีหน้าไม้ครับเราต้องจัดการมัน อีเอ้ยเปิดตัวไก่กูยิงมันดีวะ มึงก็มีหน้าไม้นี่ให้กูยิงหน่อยก็ได้ มึงจะเล็กหนาวะมึงจะเล็กหนาว เฮ้ยตายสิเดี๋ยว โย่สวัสดีพี่น้อง มันกันอีกแล้วต้องการกระสุนมากเลย ตายใส่ไปแล้วตายแล้ว กระสุนนัดสุดท้ายครับ กระสุนกระสุนขอบคุณครับ กระสุนปืนพกโอเคเยี่ยม reload แบ็คเทลดีกว่า มีอะไรอีกไหมไม่มีนะฮะ ให้มันกูมาแค่นี้เหรอ ในโต๊ะก็ไม่มีอะไร ไอ้ชิบหายเอ้ย โธ่เว้ยไม่น่าเลยกู ผมว่ามันใกล้ถึงฉากที่ผมจะต้องไปสู้กับไอ้นั่นครับ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ มันชื่ออะไรเหรอวะ มันติดอยู่ที่ริมฝีปากจำไม่ได้ว่ะ เหนื่อยใจจริง ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวต้องไปสู้ไปนั่นน่ะต้องไปดวลมีดกัน เข้าใจใช่ไหม ชิมิเคอ ไปมาแล้ว มา พร้อมแล้วครับในเรือมันต้องกดอะไรเยอะแยะมากมายครับ เตรียมตัวแล้วครับ นี่มาแล้ว เฮ้ยชุบ เฮ้ยมีใครอยู่เปล่ามีใครมาวะเฮ้ยนี่กดชิป นี่หลบทันเว้ยหลบทันเว้ย อ้าวลีออนโดนนิดหนึ่ง
Been a long time,
มันใช้มีดยี่ห้ออะไรวะ
comrade.
Snake เหรอ Snake Knife
Krauser. I died in a crash 2 years ago.
ใช่ กด skip เอา skip ก็ไม่ได้เถอะ
Is that what they told you? You're the one who kidnapped Ashley.
ต้องการจะสู้เลยอะ
You catch on quick, as expected.
ระวังครับ โอเค
After all, you and I both know where we come from.
มันจะได้เราตีเผลอนะ ฮะ เฮ้ยชิปนี่กดทันไว้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาเลยอะ
What do you want?
มาไงพี่น้องเฮ้ยชิปแน่ ทันครับทันยังทันอยู่ครับยังทันอยู่ครับ
The sample Sattler developed, that's all.
นะเฮ้ยนี่กดเกือบกดผิดแหละอ้าว กดผิดครับ โถ่เอ้ยไม่รู้ไปกด56ทำไมวะเมื่อกี้ มาไล่เริ่มใหม่ก็ได้ ที่ checkpoint โอเคมากกูพร้อมละ เอ้ยเฮ้ยมาดิ มา step เดิมครับไม่มีอะไรมากครับผม เดี๋ยวมันก็โผล่มาครับไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวมันก็โผล่มามาแล้วนายข้างหลังเย่ว่าไงเพื่อนอ้าวไม่อยู่ไปแล้ว มึงเล่นซ่อนแอบใช่ไหม นี่ จับกูแล้วกดทันเว้ยนี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงเป็นไง ลีออนกับ Krauser
Been a long time, comrade.
yeah เจอนานเท่าไหร่แล้วถึงกลับมา
Krauser.
Krauser
I died in a crash 2 years ago.
ใช่ แล้วคิดว่าฉันตายไป แล้วใช่ไหม
Is that what they told you?
ไม่ฉันยัง ไม่ตายหรอกฉัน
You're the one who kidnapped Ashley.
รอดมาได้ มันคงจะแปลกมาก
You catch on quick, as expected.
สินะ
After all, you and I both know where we come from.
<laughs> ผู้ภาคหัวอะไร วะเนี่ย เอ้ยเชี่ยกดผิด นั่นไง โอ้ลีเชตรอบที่เท่าไหร่ล่ะ no มันจะเสียเวลามากเลยเนี่ย ทำไมมันเสียเวลาทำไมกูไม่ผ่านวะเนี่ย ทำไมฉันถึงไม่ผ่าน ไม่ยอมครับผมไม่ยอมครับ skip ก็ไม่ได้ด้วยมันจะ cutscene เล็กหนาวะเนี่ย รู้ไหมว่ามันนานอ่ะ นี่กดทันครับกดทันครับ เป็นไงเป็นไง เอ้ยคงจะไม่ต้องพากซ้ำแล้วมั้ง พากรอบเดียวก็โอเคแล้ว
Been a long time, comrade.
นานเท่าไหร่แล้วที่มึง
Krauser.
นานเท่าไหร่แล้วช่างแม่งครับ
I died in a crash 2 years ago.
ช่างแม่งครับ ร้อยก็ แค่ผ่านก็พอครับ
Is that what they told you? You're the one who kidnapped Ashley.
ตายมากี่รอบแล้ววะ
You catch on quick, as expected.
เยี่ย ควงมีดโชว์
After all, you and I both know where we come from.
ด้วยนะครับ มีดยี่ห้ออะไรวะนี่เป็นไงกดทันครับกดทัน นี่มีดจ้วงครับแต่ไม่โดน
What do you want?
นี่ เฮ้ยนี่ เย่
The sample Sattler developed, that's all.
ดูสิว่าจะให้กดอะไรอีก โอ้ยกูกดผิดแค่ตัวเดียวเองมันจะเล็กหนาวเนี่ย แม่งเอ้ยโอเคครับตอนนี้ก็ตัดมาถึงตอนที่ผมเล่นเรียบร้อยแล้ว ครับ
Well, if it isn't the bitch in the red dress.
กว่าจะผ่านมาได้นานนานเหมือนกันนะเนี่ย
Looks like we have the upper hand here.
นะฮะแอลล่ามาช่วยทันนะครับ เอ้ยเอด้าไม่ใช่เอ็ดด้าเอ็ดด้ามารองเท้าแล้วเอด้ามาช่วยทันนะครับโอ เค skip ดีกว่า
You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it?
อ้าวยัง skip ไม่ได้นะ โอ เค เราจะได้เจออีกแน่ ว้าวเจออีกแล้วนะเอ ด้า
You knew each other?
เอ็ดด้าเมื่อกี้กูพูดได้ไงวะเนี่ย
More or less. Maybe it's about time you told me the reason why you're here.
ไม่ นานเลย นะฮะ
Maybe some other time.
โอเค skip ไม่ได้อีกโถ กูจะได้เจอมันอีกแน่นะครับ ฮัลโหลสวัสดี ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับผมยังไม่ต้องการคุยกับใคร เอล่าเอด้าไปทางนี้นะโอเคเราจะต้องลงไปทางบันได ชาร์เวอร์เยี่ยม คงจะไม่มีอะไรอีกนะ โอเคไปกันดีกว่า โอเค open เลย มีอะไรอีกไหม คงจะเปิดได้ป่าวะเปิดก็ไม่ได้ปะโถเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว คุณฮะ เลเซอร์เหรอโอ้ยสบายสบาย support บ่อยเหมือนกันเนี่ยเลเซอร์เนี่ย ทุยไม่ใช่นะฮะ ไอ้นั่นมันเลเซอร์เกี่ยวกับอุปกรณ์คอม เอาไงเอาไงเอาไง นีออนสักอย่างผ่านมาได้สบายเว้ย ย เอ้ยอย่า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  นี่ ลีออนสักอย่าง เป็นไงล่ะ ลองกดดูดิ ล็อกอิน แล้วมันก็เอ๊ะเป็นไงนี่ก็วิ่งฝ่าให้ดูเลยเนี่ย นี่เป็นไง นี่ พระเอกเท่านั้นเว้ยถึงจะทำได้อะ เป็นไงโอเคโอเค unlock แล้วครับ เฮ้ยนี่มัน ว่านี่มันโอ้นี่มันเพชรนี่ว่าแต่โอ้มันคืออะไรเหรอ นะฮะ เราเล่นมานานพอสมควรนะครับ โอเคเราก็นั่งพักสักหน่อยนะครับผมอีกมันไม่มีเวลาไหนเท่าดีเท่าเวลานี้เลย เยี่ยม นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมัน เพชรนี่ โอ้ยถ้าเราไม่นั่งเราก็ไม่เจอสินะ โธ่ เกือบเสียควายแล้วเมื่อกี้ โอเค ลงข้างล่างครับ เยี่ยมโอ้ยจำโอ้ยน้ำหมดแล้วเสียดายจังเลย โอเค เมื่อไหร่จะถึงจุด save จุด save ของนี่ไงจุด save ไม่ไกล คงจะไม่มีมันมาจนมานะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยว <gasps> คลังสมบัติชัดๆ น่า combine ก็ได้โถเอ้ย เดี๋ยวเรา combine เยี่ยมแล้วก็ เพชร เพชรเจอนี่มันคือเพชรเหรอ ว้าวยังไม่เคยเจอมาเลย โอเคถึงจุด save แล้วครับ นะครับสำหรับ part นี้ก็จบขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมมีอะไรก็ถามใต้คลิปได้นะครับผม นะฮะจุด save เดี๋ยวเข้าไปเอากระสุนข้างในก่อน กระสุนจ๋าพี่มาแล้ว โอ้ยมัน นี่มัน Green Herb แต่ว่าไม่มี Green Herb แล้วฉะนั้นเราไม่เอาครับโอเค ไม่มีกระสุนนะครับผมนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมซื้อเกมแท้นะ ถ้าคุณซื้อเกมแท้เนี่ยคุณก็จะมีศักดิ์ศรีของความเป็นเกมเมอร์นะฮะโอเคศักดิ์ศรีของเกมเมอร์นั่นเองนะครับผม โอ้เล่นมาอย่างนานเหมือนกันนะครับนี่ part ที่อะไรวะ23วะ23แล้วมั้งตอนนี้หรือ22วะจะไม่ได้นะ เจอใหม่ part หน้านะครับผม นะ See you again next part นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมซื้อเกมแท้นะครับผมเพื่อศักดิ์ศรีความเป็นเกมเมอร์ของคุณโอเค bye